ไม่พูดอีก
มาเข้าไปมา
เอาไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์เลย
อ่ะ โอเยวันนี้เป็นไงบ้างจังหวะยกห้าได้ศอก
ครับให้ศอกครับ
ศอกใช่ไหมเขาวิ่งเข้ามา
ศอก ครับเขาเข้ามา
เอาจังหวะจังหวะนั้นนี่ตั้งศอกไว้รอเหรอหรือไง
อ่าตบแล้วศอกครับ
โอ้โห
เดี๋ยวสัมภาษณ์นะ
ตบแล้วศอก
ตบมือลงก็ศอก
เหมือนกับเล็งไว้ช่วงสี่ยกแรกนี่เล็งไว้ไหมเล็งศอกศอกนี่เหมือนกับเล็งไว้อยู่ไหม
อีกหรอก เป็นรองนะพี่นะ
ครับ
ผมแม่งต่อ
ฮะ
เล็งอยู่ครับ
เล็งอยู่ใช่ไหม
หาจังหวะครับมันไม่มีจังหวะ
หาหาจังหวะ
ครับ
โอ้ยวันนี้พอใจขนาดไหนเนี่ยวันนี้
นี่พอใจมากครับ
เออถามนิดนึงเลยยกสี่โดนเตะหลายหลายหลายแข้งเหมือนกันนะ
เป็นรองสามหนึ่งสี่
แรกๆอ่ะ เป็นยังไงบ้างเอา
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราก็แก้คืนได้ครับ
ฮะ แก้คืนได้ช่วงปลายยกปลายยก
ครับ
เหมือนกับคู่ต่อสู้เขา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 ถอยเขาถอยปะ
เขาเข้ามาครับ เขาถอยแรกๆเขาก็ถอยหลังๆเขา เอ้ย
นี่ไทยแลนด์มันดิพี่
แรกๆเขาเดิน
เออแล้วแรกเดินแต่ตอนหลัง
แล้วเราก็เดินเราเดินคืนครับ
ตอนหลังเราเรา
ครับถ้าเราถอยเราเสียเปรียบ
อ๋อรู้เลยใช่ป่ะ มีเจ็บมีอะไรตรงไหนบ้างไหมวันนี้
ก็เจ็บขานิดหน่อยครับ
เจ็บขา
โอเคนะครับ
แล้วโดน
สั้นๆ
โดนเตะตรงไหนบ้างอ่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนไม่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 เจ็บครับ
มีไหม ไม่มี
แล้วก็โดนแต่ไข่เนี่ย
ฮะ
โดนไข่สองที
โดน <laughs> ยกยกไหน
เต็ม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 เลย
เต็มเต็มยกไหนยกไหนที่ไปโดนโดนเตะ
ไม่แน่ใจครับ น่าสองครับ
เลยได้บอกกรรมการไหมนั่นน่ะ
ก็ไม่ได้บอกแต่อาการออก
ไม่ได้บอกแต่แต่เจ็บรู้รู้โอ้ตอนนั้นตอนตรงไหนตอนถอยแน่เลยที่แบบเอียงข้างอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับน่าครับ
เออ
อันนั้นโดนเต็มเต็มเลยไม่โดนที่อื่นเลยโดนแต่
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
น่าจะสองแสนครับ
ฮะ
สองแสนครับ
สองแสน
ครับ
เอ้ปกติมันมีวันนะวันเนี่ยสามแสนห้า ช่วงช่องเจ็ดเราได้สองแสน
ลูกพี่ครับลูกพี่แอด
ลูกพี่ให้ใช่ไหมพี่แอร์สัมปทองเหรอสองแสน
พี่แอดครับ ครับ
ไฟละสองแสนสองแสนห้าไฟก็
ขึ้นยก
ห้าไฟก็ล้านหนึ่ง
แต่ต้องทำให้ได้ทุกไฟครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้ววันเนี่ยมีมีโปรแกรมชกวันไหม
วันยังไม่ไม่เข้าครับเพราะว่าทางทางที่ค่ายเขาไม่อยากให้ไปครับ
เพราะอะไร เอ้าเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันไม่ ผมล่าสุดผมโดนหนักครับ
อ๋อโดนหนักใช่ไหม
ครับผมก็เลย
มันมันมัน
มันหัก
นวมนวมมันเปิดดิ
ครับก็เลยแกก็เลยไม่อยากยังไม่อยากให้ไปครับ
อ๋อก็เลยไม่อยากจะไปชกตรงนั้น เออเอออยากชกห้ายกไปเรื่อย
เดินได้ครับ
ไปแล้วสองแสนสองแสนก็โอเคนะเงินเก็บเท่าไหร่แล้วหนูอ่ะ
โอ้ไม่เหลือแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ใช้จ่ายหมดแล้วครับ
พิกัดที่ชกดีที่สุดในพิกัดไหน
ก็ประมาณนี้ครับยี่สิบสองยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสองสามถ้าไม่ได้ถามน้องไหมไม่มีมาถามถามถามแปดแปดเป็นไงบ้างล่ะวันนี้วันนี้น้องไปซ้อมที่
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มี ก็เปล่าครับเพื่อนมาเก็บตัวด้วยเฉยๆครับ
อ๋อมาเก็บตัวที่ปิ่นชัย
ครับมาลดน้ำหนักด้วยครับแต่ว่าซ้อมอยู่เชียงใหม่นั่นแหละครับ
เหรอบอก โอ้ซ้อมซ้อมบอกน้องไง
ก็ให้เก็บตีนซ้ายเดินบอกขาหลังขาหลังเขย่งไว้รอเก็บตีนซ้ายอย่างเดียวเพราะว่าโปเยข้อเสียของเขาเลยคือเขาชอบยืนขาหน้าลอยแล้วขาหลังจะตายแต่ไฟนี้แก้เกมมาดีทั้งทีมงานแหละครับทั้งพี่ไทยแลนด์ทั้งพี่บรเพชร
เออ เออ เออ
ทั้งลุงแอดก็บอกให้เดินผมผมก็ขายความคิดให้เดินเก็บตีนซ้ายอย่างเดียวก็คือให้เก็บให้ขาหลังเขย่งไว้ตลอดเดินเบียดเดินเบียดแต่ข้อเสียของเขาคือ ติดถอย
อ๋อกีถอยเออทรงถอยมันก็เลย
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นรองเขา
ครับ
พอไปยกสี่เริ่มเดินมันราคากลับมาเลย
ยกสี่เพิ่งมาคิดได้ว่าต้องมีศอกต้อง
เออเออ
ต้องบอกว่าต้องมีจังหวะหลอกแล้วฟันศอกก้าวไปฟันให้ได้นะต้องกล้าต้องกล้าเล่นสุดท้ายเพื่อนก็ทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราบอกให้ให้เพื่อนฟันศอกเลยเหรอ
ใช่ครับหมดยกก็บอก
โอ้ยวันนี้
แก้เกมดีครับ
โอ้แก้เกมมา
ไม่ไม่ได้ดีเขาเก่งครับเขาเก่ง
มีมียกไหนที่เราตกใจเรากลัวไหมมีมีไหม
ตัวตัวแค่ต้นยกสี่นั่นแหละครับที่เขาเดินเข้ามาแล้วเพื่อนตกใจเพื่อนตกใจ
ห้ายก เดี๋ยว อ่าอ่าอ่า ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอาจจะติดโม้นิดนึงนะครับ
หนุ่ย หนุ่ยหนุ่ย
<laughs> คนมาเดียวครับกับพี่หนุ่ย
อ่าเอาละครับผมอ่ายินดีด้วยนะเอามีอะไรฝากขอบคุณใครบ้างเอาบอกได้เลย
ครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณแอดสัมปตองที่อัดฉีดครับ
เออ ครับผมสอง